สวัสดีครับ ตามมาพี่น้องตามมาครับสองแสบ Channel มาแล้วครับ ตามมาครับพี่น้อง ช่องแม่พญารำเพิ่น Official ครับไล่แต่ครับตอนนี้คนชมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับไล่สดๆให้เบิ้งครับพี่น้องครับ ตามมาครับพอตามมาเด้อพี่น้องพอตามมาเด้อครับ ช่องแม่พญารำเพิ่น Official ครับไล่แตกครับ คนชมหมื่นกว่าครับหนีไปเที่ยวญี่ปุ่นหมดแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ้งเอ่อลาวหญิงนะครับสาวแอมวัดโจนะครับ ร้านนิวสยามพี่น้อง นิวสยามโยโกฮาม่าไล่แตกแล้วครับตอนนี้ครับอ่านคอมเมนต์นำมาท่านเลยครับ ตามมาเด้อพี่น้องเฝ้าตามมาครับเฝ้าตามมานะครับไล่แตกครับตอนเนี้ยคนชมหมื่นกว่าครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ เป็นประวัติศาสตร์ของช่องเลยครับ ช่องแอดมินพีทครับ หรือแม่พีทเนี่ยนะครับ ครับมาเด้อพี่น้องมามามาฝ่ามาครับฝ่ามาครับฝ่ามาครับ เอฟ ซี พลังเงียบพลังบวกครับ
เขาติดป้ายไว้ทำไม
นะครับ
เอา
โอ้ยไล่ถล่มทลายครับไล่แตกเลยครับ มากกันหลายๆครับ มากกันหลายๆพี่น้อง
เนี่ยว่าติดนะ
นะครับ
ติดขาเนี่ยเนี่ยหรอ
คนชมหมื่นกว่าครับตอนนี้ไล่แตกครับอีหลาแต่งตัวน่ารักครับชุดสีชมพูครับพี่แมงก็แต่งตัวน่ารักครับชุดสีชมพูหวานแหววครับเหมือนคนญี่ปุ่นเลยครับโอ้ยมาเลยครับฝ่ามากครับฝ่ามากครับ สุดยอดครับ
เขามานะพี่รอให้หนูใช่ไหม
ผมฝ่ามาขึ้นคลิปบอกพี่น้องก่อนนะครับ พี่น้องฝ่าตามมาครับ ช่องแม่พญารำเพื่อน Official ครับ ตามมาครับ มาเด้อมาเด้อครับ เอาคนเห็นอะไรนี่เราก็เห็นคลิปนี้เราก็กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องพลังเงียบความนี้แหละครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย